สวัสดีครับเรามาพบกับช่อง ทำไปเรื่อย สไตล์เด็กปั๊มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าwave 110i ปี 2021 เป็นเรื่องของผมนะครับ ว่าที่ผมทำไป มีอะไรบ้าง step แรกเลยครับผมมีแค่ท่อ ใบเดียว แล้วก็ เป็นล้อเล็กครับ แล้วผมได้ลองไปจับ GPS ดูในความเร็วสเตอร์เดิมนะครับสเตอร์โรงงาน 14/37 จับบันทึกหน้าจอ GPS เอาไว้ว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ผมลงไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ step ที่ 2 ผมลงเป็น 14 หลังเป็น 34 ท่อใบเดิมครับเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิม cam ไม่ได้ใส่ step ต่อไปอาจจะมีใส่นะครับ แล้ว 14/34 GPS วิ่งได้เท่าไหร่แต่หน้าไมล์มันตัดเหมือนเดิมครับ110เหมือนเดิมตัวนี้มันตัดแค่110แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนเข้าไปชม ดูจบนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจช่องผมด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับมีอะไรผมจะทำต่อไปอีกครับผม